สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะได้นั่งคุยกับหัวใจตัวเอง ในรายการเสียงจากยักษ์ในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณดำดิ่งลงไปในความรู้สึกที่ลึกที่สุด ความรู้สึกที่บางครั้ง คุณอาจจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมัน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมผู้หญิงยุคใหม่ที่ทั้งสวย เก่ง ฉลาด และดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมระดับที่ว่า หลอดไฟเสียก็เปลี่ยนเองได้ ยางรถแตกก็เปลี่ยนเองเป็น ทำงานหาเงินได้มากกว่าผู้ชายหลายคน แต่ทำไมลึกๆแล้ว เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยว และในความสัมพันธ์ทำไมผู้ชายดีๆ ถึงดูเหมือนจะเดินถอยห่างออกไป หรือบางครั้งเขากลับไปเลือกผู้หญิงที่ดูธรรมดา คนที่ดูเหมือนทำอะไรไม่ค่อยเป็น คนที่ดูเปราะบางกว่าคุณ มันเป็นคำถามที่เจ็บปวดนะครับ เหมือนโลกกำลังเล่นตลกกับความพยายามของคุณ คุณพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบเพื่อที่จะได้รับความรัก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นความว่างเปล่า วันนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของจิตวิทยาความรัก ในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน เรื่องของการรักตัวเองที่ไม่ใช่แค่การพาตัวเองไปสปา หรือการซื้อของแพงๆให้ตัวเอง แต่มันคือการรักตัวเองในแบบที่ปลุกสัญชาตญาณความเป็นผู้นำและความอยากดูแลในตัวผู้ชายให้ตื่นขึ้นมา เรามาเริ่มกันที่กับดักชิ้นแรกที่ผู้หญิงเก่งส่วนใหญ่พลาดพลั้งตกลงไป นั่นคือกับดักที่เรียกว่า ความแกร่งเกินพอดี ในทางจิตวิทยา มนุษย์เรามีพลังงานสองขั้วอยู่ในตัว ขั้วหนึ่งคือพลังแห่งการกระทำการแข่งขัน การพุ่งชนเป้าหมาย หรือที่เราเรียกว่าพลังงานความเป็นชาย อีกขั้วหนึ่งคือพลังแห่งความอ่อนโยน การลื่นไหล การรับฟัง และการโอบอุ้ม หรือพลังงานความเป็นหญิง โลกการทำงานสอนให้คุณงัดเอาพลังงานความเป็นชายออกมาใช้ คุณต้องเด็ดขาด คุณต้องแก้ปัญหา คุณต้องพึ่งพาตัวเอง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับการเอาตัวรอดในสังคม แต่เมื่อคุณนำชุดเกราะนักรบชุดนั้นกลับเข้ามาในบ้าน หรือนำเข้ามาในความสัมพันธ์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณกำลังสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมา ลองจินตนาการตามผมนะครับ เมื่อผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาใกล้คุณ แล้วเขารู้สึกว่าคุณจัดการทุกอย่างได้หมดแล้ว คุณเป็นทั้งพ่อบ้าน เป็นทั้งช่างซ่อม เป็นทั้งธนาคาร และเป็นทั้งผู้นำ คำถามที่เกิดขึ้นในใจเขาก็คือ แล้วจะมีผมไว้ทำไม ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณนะครับ แต่ในระดับจิตใต้สำนึก ผู้ชายต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ เขาต้องการพื้นที่ที่จะแสดงศักยภาพ พื้นที่ที่จะรู้สึกว่าเขาคือฮีโร่ในสายตาของคุณ แต่ถ้าคุณยึดพื้นที่นั้นไปหมดแล้วด้วยความเก่งกาจของคุณ เขาก็จะรู้สึกไร้ค่า รู้สึกตัวเล็กลง และค่อยๆ หมดแรงดึงดูดทางเพศต่อคุณไปในที่สุด การรักตัวเองที่แท้จริงในบริบทนี้ จึงไม่ใช่การประกาศศักดาว่า ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่ง้อใคร เพราะนั่นคือการรักตัวเองแบบมีกำแพง เป็นการรักตัวเองที่เกิดจากความกลัว กลัวว่าจะผิดหวังถ้าต้องพึ่งพาคนอื่น แต่การรักตัวเองที่ทรงเสน่ห์ที่สุด คือการที่คุณมั่นคงในคุณค่าของตัวเองมากพอ มากพอที่จะอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาดูแลคุณบ้าง การที่คุณยอมวางดาบลง ถอดชุดเกราะออก และปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขา ไม่ใช่เพราะคุณทำเองไม่ได้ แต่เพราะคุณรู้ว่าการให้โอกาสเขาดูแล คือของขวัญที่คุณมอบให้แก่เขา ความสัมพันธ์คือการเต้นรำครับ ถ้าคนหนึ่งนำอีกคนต้องยอมตาม ถ้าต่างคนต่างจะนำเราก็จะเหยียบเท้ากันเอง การกลับมาเชื่อมโยงกับพลังงานความอ่อนโยนในตัวคุณ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการเปิดประตูหัวใจ ให้ผู้ชายได้ก้าวเข้ามาทำหน้าที่ที่เขาโหยหา นั่นคือการเป็นผู้ปกป้องและผู้ดูแล แล้วเราจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนจากการเป็นหญิงแกร่งผู้เดียวดาย มาเป็นหญิงเลอค่าที่น่าทนุถนอม โดยที่คุณไม่ต้องแกล้งโง่ หรือลดทอนความสามารถของตัวเองลง คำตอบนั้นรอคุณอยู่ในส่วนต่อไปของการเดินทางครั้งนี้ เราเดินข้ามกำแพงแห่งความแข็งแกร่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองสำรวจหัวใจตัวเองดูอีกครั้ง ลึกลงไปในความรู้สึกนึกคิดของคุณ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ว่าผู้ชายไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่รวยที่สุด ไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่สวยที่สุด แต่เขาต้องการผู้หญิงที่มีความสุขง่ายที่สุด ฟังดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเหลือเกินครับ ในทางจิตวิทยาวิวัฒนาการ ผู้ชายถูกสร้างมาให้เป็นผู้แก้ปัญหา เป็นผู้ล่า เป็นผู้พิชิต และรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาไม่ใช่เงินทองเสมอไป แต่มันคือรอยยิ้มของคุณ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าคุณกลับบ้านมาด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด บ่นเรื่องงาน บ่นเรื่องรถติด บ่นเรื่องดินฟ้าอากาศ ทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขาสัมผัสได้ถึงมวลความหนักอึ้น ความกดดัน ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า การแพร่ระบาดทางอารมณ์ หรือ emotional contagion เมื่อคุณไม่มีความสุข ผู้ชายจะรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่า ผมล้มเหลว เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ และเมื่อเขารู้สึกเป็นผู้แพ้ซ้ำๆ เขาก็จะเริ่มถอยห่าง หนีไปหาที่ที่เขารู้สึกว่าเขาชนะได้ง่ายกว่า อาจจะเป็นเกม เพื่อนฝูง หรือใครสักคนที่ยิ้มให้เขาได้ง่ายกว่า ดังนั้น การรักตัวเองในข้อนี้คือการดูแลสุขอนามัยทางอารมณ์ของคุณเองครับ นี่คือหัวใจสำคัญครับ ผู้หญิงหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าต้องหาผู้ชายมาเติมเต็มความสุข ต้องรอให้เขาทำดีก่อนฉันถึงจะยิ้ม ต้องรอให้เขาซื้อของให้ฉันถึงจะอารมณ์ดี นั่นคือการผลักภาระอันหนักอึ้งไปไว้บนบ่าของเขา แต่ผู้หญิงที่รักตัวเองอย่างแท้จริง คือผู้หญิงที่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขกับการจิบกาแฟตอนเช้า คุณมีความสุขกับการอ่านหนังสือเล่มโปรด คุณมีความสุขกับการดูแลต้นไม้ ความสุขของคุณฟุ้งกระจายออกมาเป็นออร่ารอบตัว และเชื่อผมเถอะครับ ออร่าแห่งความสุขนี้คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในโลก ผู้ชายจะอยากเข้ามาใกล้คุณ อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มนั้น เขาจะรู้สึกว่า ถ้าผมทำให้ผู้หญิงคนนี้ยิ้มได้อีกนิด หัวเราะได้อีกหน่อย ผมคงเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุด ความสุขของคุณจะกลายเป็นภารกิจของเขาโดยอัตโนมัติ เขาจะอยากดูแลคุณ ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะเขาเสพติดความรู้สึกดีๆ ที่ได้รับกลับมา เมื่อเห็นคุณมีความสุข นี่คือความลับครับ จงทำตัวเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างและอบอุ่นด้วยตัวเอง ไม่ใช่หลุมดำที่คอยดูดกลืนพลังงานจากคนรอบข้าง การรักตัวเองด้วยการทำจิตใจให้เบิกบาน ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือบริหารเสน่ห์ขั้นสูง เมื่อคุณหัวเราะง่าย เมื่อคุณมองโลกในแง่ดี เมื่อคุณรู้จักปล่อยวางเรื่องเล็กน้อย คุณกำลังส่งสัญญาณบอกเขาว่า การดูแลฉันไม่ใช่เรื่องยากลำบาก และฉันพร้อมจะมีความสุขไปกับสิ่งที่คุณทำให้ และนั่นแหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะทำให้เขาอยากทุ่มเทเพื่อคุณมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้นไปอีก แต่ช้าก่อนครับ การเป็นคนมีความสุขง่าย ไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมทุกอย่าง หรือต้องฝืนยิ้มกับสิ่งที่มันไม่ใช่ ความสุขที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีค่ามหาศาลในสายตาเขา สิ่งนั้นคืออะไร เราจะไปค้นหาคำตอบกันต่อ
ความสุขคือแม่เหล็กดึงดูด แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดและลงหลักปักฐานอยู่กับคุณ คือสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันตอนนี้ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมของบางอย่างถึงมีราคาแพงทำไมเพชรถึงมีค่ามากกว่าก้อนหินคำตอบเดียวสั้นๆ คือ ความหายาก หรือในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า scarcity ในโลกของความสัมพันธ์ก็เช่นกันครับ ผู้หญิงที่รักตัวเองอย่างถูกวิธี คือผู้หญิงที่รู้ว่า เวลาของเธอ ความรักของเธอ และร่างกายของเธอคือสมบัติล้ำค่า ที่ไม่ได้มอบให้ใครก็ได้ง่าย ๆ นี่คือศิลปะแห่งการมีขอบเขต หรือ boundaries มีผู้หญิงจำนวนมาก เข้าใจคำว่าความรักผิดไป เธอคิดว่ารักคือการให้ทุกอย่าง ยอมทุกเรื่อง เขาจะมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะพูดยังไงกับเธอก็ได้ เธอกลายเป็นของตายที่วางอยู่บนชั้น รอให้เขามาหยิบเมื่อต้องการ พฤติกรรมแบบนี้ แม้จะดูเหมือนเป็นคนดี แต่ในสายตาสัญชาตญาณนักล่าของผู้ชาย มันคือของที่ไม่มีราคา การรักตัวเองใน part นี้ คือความกล้าหาญที่จะพูดคำว่า ไม่ การกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ การกล้าที่จะเดินออกจากคนที่ปฏิบัติกับคุณไม่ดีพอ ขอบเขตที่คุณสร้างขึ้น ไม่ใช่กำแพงที่ปิดกั้น แต่มันคือมาตรฐานที่คุณตั้งไว้ เมื่อคุณมีมาตรฐาน ผู้ชายจะต้องออกแรง เขาต้องพยายาม เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะข้ามเส้นขอบเขตนั้นเข้ามาหาคุณได้ และเชื่อผมเถอะครับ มนุษย์เราจะรักและหวงแหน สิ่งที่เราต้องลงแรงเพื่อให้ได้มาเสมอ นี่คือจิตวิทยาที่เรียกว่า sunk cost effect ในแง่บวก ยิ่งเขาลงทุนลงแรงเพื่อดูแลคุณ เพื่อเอาชนะใจคุณ เขาก็ยิ่งรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าคุณคือรางวัลที่เขาคว้ามาได้ด้วยความสามารถ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างผู้หญิงที่บอกว่า อะไรก็ได้ค่ะ ยอมหมดเลย กับผู้หญิงที่บอกอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นว่า ฉันไม่สะดวกเวลานี้ค่ะ ไว้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ หรือฉันไม่ชอบให้ใครพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ใจเย็น เราค่อยคุยกันใหม่ คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ ผู้หญิงคนหลัง ดูน่าเกรงขาม ดูมีคุณค่า และน่าเคารพ การมีขอบเขต คือการบอกให้เขารู้ว่า ฉันรักคุณนะ แต่ฉันรักและเคารพตัวเองมากกว่า และถ้าคุณอยากจะดูแลฉัน คุณต้องดูแลฉันในมาตรฐานที่ฉันคู่ควร การทำแบบนี้จะกระตุ้นให้ผู้ชายอยากยกระดับตัวเอง เขาจะอยากเป็นผู้ชายที่ดีขึ้น เพื่อให้คู่ควรกับผู้หญิงที่มีมาตรฐานสูงอย่างคุณ เขาจะรู้สึกภูมิใจเวลาที่ได้เดินข้างๆคุณ เพราะเขารู้ว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมายืนตรงนี้ แต่การมีขอบเขตที่แข็งกร้าวเกินไป ก็อาจจะทำให้เขาเข้าไม่ถึง ดังนั้น ศิลปะขั้นสูงของการรักตัวเอง คือการผสมผสานความเด็ดขาดเข้ากับความอ่อนโยน แล้วเราจะทำยังไงให้ขอบเขตของเรา ไม่ใช่รั้วลวดหนาม แต่เป็นรั้วไม้สีขาวที่สวยงามและน่าทนุถนอม คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในพลังแห่งความเปราะบาง เดินทางมาถึงตรงนี้ คุณเริ่มเห็นภาพรวมของศิลปะการรักตัวเองชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เรามีทั้งความสุขที่ดึงดูด มีทั้งขอบเขตที่สร้างคุณค่า แต่จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้ ชิ้นที่จะปลดล็อกหัวใจของเขาให้เปิดออกอย่างสมบูรณ์ คือสิ่งนี้ครับ ความเปราะบาง หลายคนกลัวคำว่าเปราะบาง เพราะคิดว่ามันคือความอ่อนแอ ความพ่ายแพ้ หรือความน่าสมเพช แต่ในความเป็นจริง ความเปราะบางคืออำนาจที่ทรงพลังที่สุดของผู้หญิง มันคือความกล้าหาญที่จะเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ ความกล้าที่จะบอกว่า ฉันกลัว ฉันทำไม่ได้ หรือฉันต้องการความช่วยเหลือ จำเรื่องสัญชาตญาณฮีโร่หรือ The Hero Instinct ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นได้ไหมครับ ผู้ชายทุกคนมีสัญชาตญาณนี้ฝังอยู่ในยีน เขาไม่ได้ต้องการเป็นซูเปอร์แมนกู้โลก เขาแค่ต้องการเป็นฮีโร่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารัก เมื่อคุณยอมลดกำแพงลง และเผยให้เขาเห็นมุมที่เล็กๆ มุมที่ต้องการการดูแล คุณกำลังยื่นเสื้อคลุมฮีโร่ให้เขาใส่ การขอให้เขาช่วยเปิดขวดน้ำที่ฝาแน่น ๆ การขอให้เขาช่วยขับรถไปส่ง หรือการปรึกษาปัญหาที่คุณแก้ไม่ตก การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ ในสายตาคุณอาจจะดูเหมือนเรื่องไร้สาระ แต่สำหรับเขา มันคือการประกาศว่า ฉันเชื่อใจคุณ ฉันมั่นใจว่าคุณทำได้ และชีวิตฉันดีขึ้นเมื่อมีคุณอยู่ด้วย นี่คือยาชูกำลังชั้นดีสำหรับลูกผู้ชายครับ เมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองจำเป็นสำหรับคุณ สารโดปามีนในสมองเขาจะหลั่งออกมา เขารู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกตัวใหญ่ขึ้น และเขาจะเสพติดการดูแลคุณ การรักตัวเองใน part นี้ คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเองครับ ยอมรับว่าเราไม่ต้องเก่งไปทุกเรื่องก็ได้ ยอมรับว่าเราเหนื่อยได้ ร้องไห้ได้ และอ้อนได้ อย่ากลัวที่จะแสดงความอ่อนแอต่อหน้าคนที่คุณรักครับ น้ำตาของคุณไม่ใช่อาวุธเรียกร้องความสนใจ แต่มันคือหยาดฝนที่ชโลมใจที่แห้งแล้งทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ และมันจะกระตุ้นสัญชาตญาณการปกป้องของเขาให้ทำงานอย่างรุนแรง ลองเปลี่ยนคำพูดดูนะครับ แทนที่จะสั่งเขาว่า ไปทำอันนั้นให้หน่อย ลองเปลี่ยนเป็นเสียงนุ่มๆว่า ที่รักทะ ฉันทำตรงนี้ไม่ได้เลย ถ้าคุณช่วยฉัน ฉันคงเบาใจขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณได้ยินความแตกต่างไหมครับ ประโยคหลังเต็มไปด้วยการให้เกียรติ และเปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามาเป็นฮีโร่ เขาจะรีบกุลีกุจอมาทำให้คุณด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะเขาอยากเป็นคนเก่งของคุณ เมื่อคุณกล้าที่จะเปราะบาง คุณกำลังสร้างสายใยความผูกพันที่ลึกซึ้ง สายใยที่บอกว่า เราต่างก็ไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นแหละครับ ที่ทำให้เราต้องการกันและกัน แต่เมื่อเขาทำหน้าที่ฮีโร่สำเร็จแล้ว สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องทำเพื่อให้วงจรนี้สมบูรณ์และยั่งยืนตลอดไป คืออะไรครับ ติดตามต่อในบทสรุปสุดท้ายของเราครับ
เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของการเดินทางในใจครั้งนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่การวางชุดเกราะ การสร้างความสุข การมีขอบเขต จนถึงการยอมรับความเปราะบาง ทุกอย่างที่เราทำมาจะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดสิ่งสุดท้ายนี้ไป นั่นคือ ศิลปะแห่งการรับและการขอบคุณ คุณรู้ไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำลายความตั้งใจของผู้ชายได้เร็วที่สุด มันคือการที่เขาทำดีแทบตาย แต่กลับไม่ได้รับการมองเห็น หรือถูกปฏิเสธด้วยความเกรงใจ ผู้หญิงหลายคนถูกสอนมาว่าต้องเกรงใจ เวลาผู้ชายซื้อของให้ก็บอกว่า ไม่เอาไม่เอา เปลืองเงิน เวลาเขาอาสาไปส่งก็บอกว่าไม่เป็นไรไปเองได้ คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนดี แต่สำหรับผู้ชายนั่นคือการตบหน้าเขาเบาๆ มันเหมือนคุณกำลังบอกเขาว่า ความปรารถนาดีของคุณไม่มีค่าสำหรับฉัน การรักตัวเองในขั้นสูงสุด คือการอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ อย่างสง่างาม เมื่อเขาทำอะไรให้คุณ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การปฏิเสธ หรือการรู้สึกผิด แต่หน้าที่ของคุณคือ ยิ้ม สบตา และพูดคำว่าขอบคุณจากหัวใจ ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม เราเรียกสิ่งนี้ว่า positive reinforcement หรือการเสริมแรงบวก มนุษย์เราไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ จะทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆ ถ้าทำแล้วได้รับรางวัล และสำหรับผู้ชาย รางวัลที่เขาโหยหาที่สุดคือคำชม และการยอมรับจากผู้หญิงที่เขารัก คำขอบคุณของคุณคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในความสัมพันธ์ เมื่อเขาเปลี่ยนหลอดไฟให้ อย่าแค่พูดลอยๆ แต่ให้ชมเขาว่าเก่งจังเลย ถ้าไม่ได้คุณห้องนี้คงมืดไปอีกนาน ขอบคุณนะที่ดูแลฉัน เมื่อเขาขับรถมารับ ให้บอกเขาว่า นั่งรถคุณแล้วรู้สึกปลอดภัยที่สุดเลย คำพูดเหล่านี้จะฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเขา มันจะไปตอกย้ำว่า การดูแลคุณเท่ากับความสุข การดูแลคุณเท่ากับความสำเร็จ และเขาจะอยากทำมันอีก ทำแล้วทำเล่าเพื่อให้ได้ยินคำชื่นชมจากคุณ นี่ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่มันคือการมองเห็นความดีในตัวเขา และสะท้อนมันกลับไป มันคือการยืนยันกับตัวเองด้วยว่า ฉันรักตัวเองมากพอที่จะเลือกผู้ชายดีๆ แบบนี้เข้ามาในชีวิต และฉันสมควรได้รับความรักนี้ การรักตัวเองจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่โดดเดี่ยว แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เต็มเปี่ยม สมบูรณ์ และพร้อมที่จะแบ่งปันความรักนั้นให้กับใครสักคนที่พร้อมจะดูแลคุณ จำไว้นะครับ ผู้ชายอยากดูแลผู้หญิงที่มีความสุขกับการได้รับการดูแล เมื่อคุณรักตัวเองถูกวิธี คุณจะไม่ใช่ภาระ แต่คุณจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขา แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ เคยมีประสบการณ์ที่ลองเปลี่ยนวิธีคิด แล้วความสัมพันธ์เปลี่ยนไปบ้างไหมครับ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ